สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Buddyfight แอล ที ดี ในรายการ Buddy Card Review นะครับโดยวันนี้เราจะมาอยู่กับการรีวิว ผู้กล้าในตำนานทาสุคุนั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ดของ Dungeon World นะครับ เป็นไซส์หนึ่งพลังโจมตี ห้าพัน พลังป้องกัน ห้าพัน และ Critical สอง นั่นเอง เป็นเผ่านักผจญภัยและผู้กล้า call cost เป็นจ่ายสอง gauge ความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่น การ์ดใบนี้และการ์ดที่ link attack ด้วยจะได้รับ penetrate แล้วก็เมื่อจบ turn จะทำลายนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้กล้าในตำนานริวจิทาสุคุ ความสามารถมันเมื่อ link attack กับตัวนักผจญภัย ไอตัวที่ link attack ด้วยให้เลือกหนึ่งตัว ตัวนั้นจะติด penetrate นะครับ เช่นแบบนี้ มาผู้กล้าดัม link attack กับผู้กล้าดัมถ้าเกิดผู้กล้าดัมเป่ายิงฉุบไม่ชนะ ก็อย่างน้อยก็ได้ penetrate จากทาสุคุนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นการดีเลยทีเดียว แต่ว่ามันก็ดูเกินไปกับไซส์หนึ่งแต่ call cost สองแต่ว่า skill ที่ได้มานั้นค่อนข้างดี แต่ต้องแลกกับ call cost สองและเมื่อจบ turn จะทำลายทิ้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ไอเอาไปแนะนำในการเป็น trick ให้สำหรับการเล่น formation ที่ทำ damage สองเอ้ยประมาณ หกถึงห้า damage ต่อ turn ในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่าผู้กล้าทาสุคุน่าจะใส่ในตัว deck สำหรับที่ penetrate เป็นหลัก ไม่ไม่ใช่สิ deck ที่ใส่ตัวที่สามารถ link attack เพื่อให้เกิด penetrate ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดจะใส่ใน deck ปกติของนักผจญภัยก็ใส่ไปเถอะครับ ความสามารถมันดีมาก ก็สำหรับมันก็แล้วแต่คนว่าจะใส่กี่ใบนะครับ แต่อย่างผมแนะนำให้ใส่สักสี่ใบก็พอ สี่ใบมันก็เต็มแล้ว ถ้าเกิดใส่สักสี่ใบแล้วเอาไปเล่นคู่กับ combo ในคลิปที่แล้วใน formation ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากนะครับ ซึ่งคลิปนี้ความยาวก็จะสั้นกว่าคลิปอื่นหน่อยเพราะว่าตัวผู้กล้าริวจิทาสุคุนะครับ ได้เอาไปทำคลิปในส่วน formation ที่ทำ damage ห้าถึงหก damage ของ Dungeon World ในคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูได้นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้สำหรับผู้กล้าริวจิทาสุคุ อยากขอให้รีวิวการ์ดอะไรก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อไปตอบถ้าเกิดผมสามารถทำได้ และอีกอย่างการ์ดผมไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค ก็ฝากกด subscribe channel Buddyfight แอล ที ดี ด้วยนะครับ โอเค goodbye.
ブシロード。